ก็กลับสบายดีและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนปาดหาหกเจ็ดไข่เพราะ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ้าพี่บ้านมันป้าดที่เคารพและนับถือเพราะว่าในประเทศหรือต่างประเทศวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้อง พ่อตาพาเคี้ยวคำเคี้ยวคืนมาหาอยู่หากินพี่น้องยามแรงๆ
ไข่เห็ดละโงก
ใช่ นะ ไข่น้อยๆนะ
ร้อน
ปาดใส่
อยู่ว่าคุณ
นั่นนั่น
ผมเห็นอยู่พี่ก็เอาพี่
นั่นนั่นบ้านมันน่ะ นี่ไข่มันในขาวหุงนี่ ปาดพี่น้อง มาเจอไข่เห็ดละโงกพี่น้อง พอตาพามาหาอยู่หากินพี่น้องบุกป่ากลางคืนหาเยืองเฮ็ด โอ้ บ้านมันอะไรพี่น้อง นี่นี่ไข่มันรับทราบ
เยี่ยม
คนมาแล้วพี่น้องบ่เว้าดังดอกพี่น้อง พอตาจิ้มแล้ว
ไข่หน่อย
ไก่มาไก่มาแล้วนี่พ่อนี่นี่ ไว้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  นี่นี่นี่
นี่ว้าย ถือใบต้องไรเลย
พ่อตาพ่อตาจิ้มจนเฮ็ดขาด โอ้ยพี่น้อง จังแม่นสะอาดเนาะ คนนั้นเนี่ย มีแต่ไข่พี่น้อง เลาะไปน้องกันพี่น้องจ๋า พังเสียงปากคือพ่อน้องออนเนาะ เลาะน้ำกันเด้อจ้า มันหวานพี่น้องจ๋า ว้าพอตาเห็นแล้วพี่น้อง ป้าโธ่ พอตาเห็นแล้ว พี่น้องเมาจิ้มจิ้มจิ้มว่าสัน โอ้ไข่ไข่
ว่าอย่าเผามาเลย
อย่าเผามาว่าสัน <laughs> พี่น้องพอตาว่าอย่าเผามาบอกคนน้องออน <laughs> เพิ่นย่านบ่ทัน ห้วยห้วยอย่าเผามาได้ผลว่า เห็นนั่นนี่เลยให้ละโงกเจ็ดแปดไข่ บาดตัวนั้นนี่แห้งกับไข่ใหญ่บาดนี่พี่น้องมาเบิ่งมาชมน้ำกันพี่น้องจ๋า โอ้โห ตายตายตาย
นี่
สี่เลย
อะไร
บาดเนาะ
กูลงมาอย่างเงี้ย
อ้าว พอน้องออนลงมานี่แล้วว่าสันยังบ่เห็นเลยพี่น้อง
เสียงไอ้ ย่างน้ำลังหมดทัน
<laughs> เสียงไออย่างน้ำลังบ่ทันว่าจะบ่ตาว่ะ
ไอ้ทางวัง
อืม
นี่ไข่หนึ่ง
อืม
เฮีย
อืมเกิดสมอเหยียบ กำลังออกพี่น้องจ๋ากำลังออกเลยนะ
มันเป็นไข่น้อง
แม่น กำลังออกกำลังออก มันมานจ้า เราไปหอดไซแล้วนี่นะ เอา เนี่ยพี่น้อง
น่าเห็นคนตบมาสั่น
เฮ็ดเอากะ พอน้องออนเห็นคนหัดปบนี่ตะไคร่พี่น้องเอ้ย บ้านบ้านเดียวที่เหลือไข่อ้วนเลย เลาะไปน้องกันนะจ้า พอน้องออนมาก่อนนะฮะ พี่น้องพอตาเห็นอีกแล้วว่าสั นี่ละเลาะไปแค่นี้ละ ป้าโท เป็นจุ่มเลย ละงกเหลืองพี่น้อง อือหือ
แม่มันเท่านะบ่น
มาเท่าดอกบาน เลาะไปน้ำกันพี่น้องจ้ามันหมาน เฮาเชิดขั้นสิมายามกลางเว้นแบบบ่มีเวลาพี่น้อง ใส่เวลากลางคืนเลยมันยังเอาเลย
เจ้าหมูหลายเหลือง
แม่น เลาะไปน้ำกันนะจ้ามันหมานจ้าพี่น้องจ้า เฮาก็สิเลาะโอนไปวนมาแถวนั่นแหละ กับพ่อตา กับพ่อน้องอ้อนเนี่ยพ่อน้องอ้อนมาก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาก่อนมาเจอเพิ่นอยู่กระโคกเลย เลาะลงวางลุ่ม เลาะไปนำกันพี่น้อง สิได้หลายสัปดาห์กระถารุ่นถาส้มไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นหมดก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหาดูหาชมหลายๆเนี่ยเด้อสองของแม่ตาพี่น้องจ๋า สองน้องเม็ดสองบ่าวตาน้องพี่น้อง ผักซอยเสียซอยดันเนี่ยเด้อจ้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหนาหนาฝนเนาะพี่น้องยามไร่ยามนาเฮากะ บางมื้อก็บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปเพราะว่ายากนำเฮาก็รีบพาน้ำพาน้ำฝนเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ขอกำลังแรงเสียแรงใจนำ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ้า ก็ขอบคุณล่วงหน้าทุกกำลังใจเนาะที่ติดตามและก็รับชมมาตลอด ที่ให้กำลังใจมาตลอด เลาะไปนำกันพี่น้องมันมันหรือบ่มันก็ถารุ่นถาชมไปนำกันเด้อจ้า เนาะเจอไข่บักไงพี่น้องเอ้ย ให้พ่อตาเก็บ เฮ้อ ป้าดตัว งัดเป็นงัดเลย ป้าดตัว
ทำงานมาใหม่แล้ว
งัดปันไม้ ให้มันจุ่มบักไงได้นี่เนาะ ป้าดตัวพี่น้อง ไข่ ซ้ำไข่เป็ด โอ้ สองไข่เลยพี่น้อง โอ้ยพอออนก็เห็นสองสามไข่ว่าสันสิเมื่อ <laughs> พอดีหยั่วให้อยู่อีกว่าซะ เฮ็ดมันมีทางเทิงพี่เนาะ เลาะบางขางนะก็พี่เนาะ ตาเห็นอีกแล้วพี่เนาะไข่ที่สามบ่ซะ อืม โอ้ยหากระพ้นขึ้นมา โอ้ ไข่บักใหญ่ มันอีกแล้วพี่น้อง หนุ่มเดียวสามไข่ อื เพาะไข่ใหญ่นั่นนี่ก็ไข่ได้เว้ย ต่อไปนะคะไอ้พี่น้องไอ้ยังขาวๆนะนี่นะ เบิ่งก่อน นี่คือจูมมันพี่น้องอันนั้นแหละ อย่างมันนั่นนี่บ่
จัก นี่บ่
<laughs> พระตาบ่จือ
เอ้ยเบิดไข่แล้วเว้ย
ไฟเมิด
ไข่โคมเมิดงม
หมอแบตเมิด แม่ตาพอเริ่มถือมาสาม เด็กว่าเพิ่นสิกุ้ม เด็กบ่กุ้มซ้ำ เฮ็ดหักอะไรบักหลายเนาะพี่น้องโอ้ งานเยื่องได้นี่นะพี่น้องยามกลางคืน ยังได้บักหลายเลย เราไปน้องกันพี่น้อง ตาพาลุยกลางคืนเลยมัน แต่น้องอ้อนว่าสิเมื่อว่าเห็นเฮ็ด กลับมาต่ออีกพี่น้องอ้อน เราไปน้องกันพี่น้องมันมันพี่น้องจ๋า มันอีหลีแล้ว
เฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง
พี่น้อง นี่แห้งกับไข่ใหญ่คักนี่ป๊อด หมูเพิ่นได้เนาะ
นี่เดียวนะบ่
โพดโพนี่ กำลังพ่นปลู ไข่บักใหญ่เลย อือหือจงสิแกงหวานจ่วยๆเลย มานพี่น้องเอ้ยมาเยืองเฮ็ดกลางคืนมานี่ก็มานเลย คันคันสิรอเมื่อกะยังม่วนอยู่พี่น้องรอไปน้ำกันอีกพี่น้องจ้ะรอแถวนี่แหละ วนเวียนไปแถวนี่แหละจังมาก็กลับแล้วเฮากะ แถวนี้ก็เคยออกอยู่ เพราะว่าเฮาจือหม่องมันเคยออกเลย มันจะเห็นไว้ มีดอกเดียวเนาะสงสัยเขาเอาหมูมาแล้วเนาะ รอไปน้องกันอีกพี่น้องจ้า พี่น้องพอตาเจออีกแล้วจิ้มอีกแล้ว
โอ้ย ได้ไข่กระป๋อมมา
<laughs> ไข่กระป๋อม มันไข่บ่ใหญ่พี่น้องมันกำลังเริ่มออก นี่ปกติดอนตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นดอนปลาจิกเด้ ออกไปน้องกันพี่น้อง มันมานจ้า พี่น้องเพิ่นว่าไผ่เบิดเพิ่นก็เห็นเฮ็ดเพิ่นว่า นั่น อันถ่าไฟเฮาหุ่งอันเยื่องไก่เพิ่นเพิ่นบ่เห็น เอาจนบ่หมด เฮ็ดสองดอกเฮียงกันเอาดอกหนึ่ง เลาะไปน้องกันอีกพี่น้อง
อยากเห็นหู
เดี๋ยวจ้อยว่าสั่นเพิ่นว่า ไม่ตายังไปใส่เพิ่นบ่เห็น เลาะไปน้องกันอีกจ้า น้องเจออีกแล้วจูมปาดไข่กับสองก็ได้นะสองสามบ่จังนะ หือ
เจอ
ปัดโตหัวตาคุด จึกเลยได้ไข่มัน นั่นแหละเออเด็ก แน่
อืม
นั่นเออ นั่นสี่ อืม มันอีกแล้วพี่น้อง
อ้าว
เลาะเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ใช่ใช่ใช่ เขี่ยหามันดิ หามีหมูมันเด้ ถ้าเป็นหมูแล้วทำนี่หาดอกแล้วเนาะ สี่จูมกับ อาจูมหนึ่งกับสี่ไข่ พี่น้องจ้ะไปจะสั่งเลยแต่ดอกนะพี่น้อง ตูรูเลย ไข่บักใหญ่เลย เสียที่แต่พอตาหมอแบดเบิดพี่น้อง สั้นก็อาจจะเห็นลายกว่านี้ได้เยี่ยงซอยกัน อันนี้เราไปพอร์ตเดียวกันเลย เราไปรับกันอีกจ้า เจออีกแล้วพี่น้อง พออันเดียวสอง นี่นะไข่นะอ้าวสองพี่น้อง สองจูมนั่นนะ อ๋อ จูมบักใหญ่พี่น้อง มันอีกแล้ว สองเรียงกันเลย อือ คสิเลาะเมื่อก็ ผัดเห็นอีกเลาะไปซะก่อน เลาะไปนำกันนะจ้า มันมานจ้าผ้าพอตาบุกป่าบุกดง ป่านนี้แม่ตาผ้าพอตาได้บุกเลย
โน่คนนี้
พี่น้องเจออีกแล้ว
ง่ายแท้
พอตาจิ้มอีกแล้ว ลี่อยู่ใน
จิ้ม แล้วพี่น้องโอ้ตั้งมาเลยโลด
อือหือ จุ่มบักใหญ่เลย อือ เปลี่ยนไปเบื้องข้างนะก่อน เพราะว่าเคยเก็บนะแค่นี้ ก็สิอัน
มีหมูมีเขียวมันบ่
บ่เห็นเนาะ บ่เห็นพี่เนาะ เห็นดอกเดียว ก็ออกลายสมควรอยู่เนาะเห็ด นี่นี่บ่แม่นบ่เห็ดยัง ยังมันโอ้บ่แม่น เห็ดเบื่อ เราไปนำกันจ้า
นะไปทางนั้น
เจออีกแล้วพี่น้องเด้
ว้า
เพราะว่าแม่ตาเคยเก็บอันนี้แม่ตาเลาะหาอยู่ต้นเนื้อ เอาละ อ่ะ บ่เอาเสียมจิ้มเลย
ถอดเอาเลย
ดอกเดียวบ่
อ๋อ
อ่ะดอกเดียวอีกแล้วพี่น้องจ๋า โอ้ มา จูมเลย อ่ะตัวโหลอยู่เลย งานนี้มานแล้วมีแต่จูมงามๆออกไปนำกันอีกพี่น้องจ๋า น้องเจออีกแล้ว พอตาเห็นอีกแล้ว เพราะว่าเคยเก็บออกแค่นั้น ทั้งเหลืองทั้งขาวพี่น้อง อืมนี่ละโงกเหลือง ก็มาหากลางคืนกับมานนะพี่น้อง ซ้ำเขาไปหากลางเว้นพอละ เห็นง่ายอยู่ซ้ำยังไปเห็นหลด เราไปทำกันอีกจ้า แล้วพี่น้องจ้าเฮาก็สิได้กลับกันแล้วพี่น้องโอ้เฮ็ดเฮาก็ได้บักหลายๆนะ เมื่อนำกันนะจ้าบัสุขุสุขคนนะจ้า เอฟ ซี ทุกท่าน พอตาสิพากลับแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ตาขอลาแล้วจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนแล้วจ้า อย่าลืม เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหับดูหับชมหลายๆหน่อยเด้อจ้าซอยเชียร์ซอยด้านหน่อยเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนนะจ้าบ๊ายบาย